ท่านผู้ฟังเดี๋ยววันนี้มาคุยกันถึงประวัติของ พระธรรมสิงหบุราจารย์หลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโมนะครับวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี บนถนนสายหลัก คือถนนพหลโยธินที่เรียกว่าถนนหมายเลข32เนี่ย สายเหนือที่จะไปเชียงใหม่นะครับ ตอนที่ผ่านจังหวัดสิงห์บุรีถิ่นคนกล้าแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย เมื่อยุคก่อนประวัติศาสตร์เมืองสิงห์เนี่ยเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำจักรีซึ่งเป็นลำน้ำใหญ่ห่างจากแม่น้ำเจ้าพระยาไป200เส้น ต่อมาแม่น้ำจักรีตื้นเขินเมืองสิงห์ก็เลยกลายเป็นเมือง ลี้ลับ เมื่อตอนเด็ก เด็กชายจรัญจันยารักษ์ หรือหลวงพ่อจรัญเนี่ยนะครับ เกิดที่ตำบลม่วงหมู่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี สมัยรัชกาลที่7ครับ รัชสมัยของสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านเกิดวันที่15สิงหาคม ปี 2471 ท่านเป็นลูกคนที่5ในจำนวน10คน โยมพ่อชื่อโยมเจิม โยมแม่ชื่อโยมแพร แต่ว่าท่านมาอาศัยอยู่กับยาย ยายเนี่ยอายุ80แล้วไปอยู่เรือนไทยหลังใหญ่กลางสวนผลไม้สารพัดชนิด ด้านหลังก็ติดกับลำน้ำลพบุรี ตอนมาอยู่กับยายเนี่ยเด็กชายจรัญก็เริ่มวีรกรรมแผลงๆที่เนี่ยตามที่ท่านเล่าให้ฟัง อย่างเช่น อาหารที่จะถวายพระนี่ก็เอามากินกันซะเอง คือตอนนั้น ท่านเป็นเด็กท่านบอกเกเรมากด้วยความไร้เดียงสาด้วยซุกซนคะนองตามประสาเด็กผู้ชาย มีอยู่ครั้งหนึ่งยายไม่ค่อยสบายก็ใช้ให้ เด็กชายจรัญนี่เอาอาหารไปถวายพระแทน ระหว่างทางไปเจอเพื่อนนักเรียนที่ชักชวนกันพากันหนีโรงเรียน เสร็จแล้วก็เอาข้าวที่ว่าจะเอาไปถวายพระเนี่ยไม่เอาอะเอามากินกันเองกับเพื่อน โดยคิดว่า พระมีของกินเยอะแล้วจะต้องเอาไปพระกินทำไม ครั้นพอยายถามตอนกลับบ้านก็บอกถวายแล้ว โกหก วันต่อต่อมาก็ทำอีกอย่างเงี้ย จนกระทั่งวันหนึ่งสมภารที่วัดก็แวะมาเยี่ยมยายที่บ้านความเลยแตก ก็ถูกยายว่ากล่าวทำโทษเสร็จแล้วก็พูดสั่งสอนว่าเอ็งทำแบบนี้มันเป็นบาปเอ็งจะต้องเป็นเปรตปากเท่ารูเข็ม ผลของการกระทำครั้งนี้ ทำให้หลวงพ่อจรัญประสบอุบัติเหตุทุกข์ทรมานเป็นอย่างมากต้องฉันข้าวฉันน้ำทางสายยาง ปากเท่ารูเข็มจริงๆจริงอย่างที่ยายพูดเลย เสร็จแล้วไอ้เรื่องต้มเต่า7ตัวแลกกับเงินบาทหนึ่งเนี่ยตอนนั้นโตขึ้นหน่อยเด็กชายจรัญก็ ไปรับจ้างเขา บาทหนึ่ง เขาจ้างให้เอาเต่ามา7ตัวไปต้มให้สุก เขาต้มน้ำจนเดือดแล้วก็นำเต่าทั้งหมดใส่ลงไปเต่ามันเจอน้ำเดือดเดือดมันก็ดิ้นสุดชีวิตเลย หม้อน้ำแตกน้ำหกลงมาไฟก็ดับ เต่าก็ตะเกียกตะกายหนีเข้าไปแอบในกอไผ่เด็กชายจรัญก็วิ่งตามหมายจะจับกลับมา แต่ว่า ท่านก็ต้องตกใจเพราะว่าภาพข้างหน้าก็คือภาพเต่าเหล่านั้นใช้ขาหน้าสองข้างนี่ปาดน้ำตาที่ไหลพรากพราก อย่างเช่นคำที่เขาว่าร้องไห้น้ำตาเป็นเผาเต่าเนี่ยนั่นแหละน้ำตามันจะออกมากเลยพรากพรากพราก ท่านก็เปลี่ยนใจทันทีไม่จับเต่ากลับไปแล้วเพราะนึกถึงสายตาอาฆาตของเต่าพวกนั้นก็เอาเลยเอาเงินค่าจ้างบาทนึงไปคืนเขา ผลกรรมในเวลาต่อมาทำให้หลวงพ่อจรัญไปโดนน้ำในหม้อน้ำรถ ตอนที่รถคว่ำเนี่ย น้ำเดือดเดือด ในรถนี่ มารดตัวท่านปวดแสบปวดร้อนทุรนทุราย โดยที่ไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้เลย กรรมที่ยิงนกแล้วจับ หักคอถลกหนังหัว ท่านทำอะไรครับ วันหนึ่งเด็กชายจรัญโกหกว่าจะไปเรียนพิเศษ แต่กลับไปยิงนกที่หนองสาหร่าย ไปดักรออยู่พอมีฝูงนกบินลงมากินน้ำ ท่านก็ยืนนิ่งเหมือนหุ่นไล่กาให้นกตายใจ เสร็จแล้วเสียงปืนก็ดังขึ้น เปรียง เหล่านกร่วงตกลงมาเป็นฝูงเลย นกบางตัวไม่ตายท่านก็วิ่งไล่ตามจับไปหักคอ มีนกตัวร้ายโชคร้ายตัวหนึ่งไม่ตายแต่ปีกหักตกลงบนคันนากำลังวิ่งหนีสุดชีวิตนะท่านก็วิ่งไล่ตามหวังจะจับหักคอให้ตาย พอคว้าคอนกได้อารามกลัวและตกใจเจ้านกว่าหันมาจิกมือท่านเต็มแรงจนเลือดที่มือพุ่งกระฉูด ด้วยความโมโหท่านก็จับนกหักคอถลกหนังหัวเจ้านกนี่ร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดแล้วก็ตายในที่สุด ผลกรรมที่ท่านได้รับก็คือตอนที่ท่านประสบอุบัติเหตุหลวงพ่อจรัญคอหักหนังหัวถลก สภาพเหมือนกับนกที่ถูกหักคอถลกหนังหัวไม่มีผิด นะ ส่วนกรรมที่ว่าตอนไก่จนตายหมดเล้านะ ตอนนั้นแม่ของเด็กชายจรัญเลี้ยงไก่ไว้300กว่าตัว วันหนึ่งท่านก็ไปดูวิธีการตอนไก่จากหมอ ก็รู้มาว่าไก่ที่ตอนแล้วจะอ้วนแล้วก็มีเนื้อเยอะ ด้วยความเป็นเด็กก็รีบไปซื้อเครื่องมือแล้วเอาไก่มา ใช้สว่านเจาะท้องไก่เอาเหล็กดึงไส้ออกมาแล้วก็เย็บเสร็จแล้วก็นำไส้ยัดกลับเข้าไปที่เก่า ปรากฏว่าไก่ที่ท่านทำการตอนเองนี่ไส้ไหลเป็นน้ำเหลืองไส้เน่าตายไปวันหนึ่งตั้งหลายตัวจนหมดเล้า ผลกรรมทำให้หลวงพ่อจรัญทุกข์ทรมานจากอาการไส้ติ่งอักเสบแล้วก็แตกบนรถไฟ หลวงพ่อจรัญเนี่ยเมื่อตอนหนุ่มๆนี่เก่งทางดนตรี เชี่ยวชาญปี่พาทย์มอญแตรวง เครื่องสาย แล้วก็การประพันธ์บทขับร้อง ประพันธ์เรื่องนางอรพิมกับท้าวปาจิตซึ่งได้ศึกษา จากโยมพ่อแล้วก็พันตรีหลวงธารา แล้วต่อมาหลวงธาราเสียชีวิตลงก็ย้ายไปอยู่บ้านพักของครูสอนศิลปะบรรเลง ต่อมาดำรงตำแหน่งเป็นคุณหลวงประดิษฐ์ไพเราะ เมื่อเรียนจบ นายจรัญได้เข้าฝากตัว กับ จอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีสมัยนั้นโดยที่ครูสอนศิลปะบรรเลงเป็นผู้นำพาไป เข้าเรียนที่โรงเรียนนายตำรวจแต่ก็เรียนได้เพียง3 เดือนก็ขอลาออกแล้วกลับมาที่พรหมบุรี เอาวิชาที่เรียนมาประกอบอาชีพเล่นดนตรีตั้งวงดนตรีคณะจันยารักษ์ พร้อมกับรับงานแสดงทำให้มีชื่อเสียงไป7 คุ้งน้ำ ผลกรรมดีนะส่งผลให้หลวงพ่อจรัญในช่วงยังเป็นฆราวาสมีชื่อเสียงด้านการเล่นดนตรีไปทั่ว จนกระทั่ง มาถึงตอนบวชอายุย่างเข้า20 ปีแม่ของ นายจรัญนี่ก็ป่วยกระเสาะกระแสเอาขอร้องให้บวชเพื่อจะได้เห็นชายพระเหลืองก่อนตาย ท่านก็เลยก้าวเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ วันที่15 กรกฎาคมปี 2491 ที่วัดพรหมบุรีอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี ตอนนั้นมีท่านเจ้าคุณพระพรหมนคราจารย์วัดแจ้งพรหมนครเป็น พระอุปัชฌาย์ ท่านบอกว่าตอนนั้นอาตมาบวชเป็นพระภิกษุด้วยความจำใจอาตมาเกลียดพระมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วอาตมาไม่ชอบ เพราะพระเป็นผู้ที่ไม่ทำการทำงานอะไรได้แต่บิณฑบาตเขาเอาข้าวชาวบ้านไปฉันแล้วก็สวดมนต์ทำอะไรไม่ค่อยจะเป็นที่สบอารมณ์ของอาตมา พออาตมาบวชแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจสักเท่าไหร่เขาห้ามอะไรก็ไม่ฟัง ก็คิดว่าเดี๋ยวอยู่รอกฐินเสร็จก็จะสึกให้มันรู้แล้วรู้รอดไปพ้นภาระหน้าที่ไปเสียที เช้าวันหลังจากที่รับกฐินแล้วก็เข้าไปกราบหลวงพ่อช่อ ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ ไปถึงก็ก้มกราบตรงหน้าท่านก็บอกความประสงค์หลวงพ่อครับกับผมขอสึกจากภิกษุสภาวะครับ หลวงพ่อช่อ ท่านเป็นพระที่หลังโกงแต่ท่านเคร่งครัดในพระธรรมวินัย ท่านมีกิจนิมนต์จะไปฉันเพลตอนนั้น ท่านก็ถามว่าสึกแน่หรือพระจรัญไม่เปลี่ยนใจอยู่ต่อนะ ท่านก็ยืนยันเจตนาเดิม ไม่เปลี่ยน ก่อนกราบลากลับกุฏิ ข้างหลวงพ่อช่อท่านทำน้ำมนต์สึกเตรียมไว้ พระจรัญเดินมาถึงกุฏิยิ้มย่องผ่องใสว่าวันนี้จะพ้นจากภาระที่น่าเบื่อหน่ายสักทีนึงคือจะได้สึกสักทีละ มองไปที่กระเป๋าใส่เสื้อผ้าที่ซื้อเตรียมไว้ใส่หลังจากสึกอย่างหรูเลย ก็ดีใจเป็นล้นพ้น แต่พอเข้าไปในกุฏิก็เกิดง่วงเหงาหาวนอนขึ้นมาเฉยๆคล้ายๆครึ่งหลับครึ่งตื่น เสร็จแล้วหูก็ได้ยินเสียงแว่วมา เหมือนกับคนมาพูดที่ริมหู จะสึกไปหาอะไรกัน นะโมยังไม่ได้เลย นะโมได้แล้วสึกมันก็ไม่น่าเสียดายใจก็ค้าน นะโมสวดได้จนคล่องไม่อย่างนั้นจะสวดรับกฐินได้ยังไง เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกบอก นะโมได้แล้วก็ยังไม่ได้พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ ได้แล้วค่อยสึกดีไหม เสร็จแล้วมีเสียงคนตบประตูกุฏิตังตังแล้วก็มีเสียงเรียกบอกหลวงพี่หลวงพี่ สมภารได้มาตามบอกว่าอย่าโอ้เออยู่ที่ท่านจะไปฉันเพลที่วัดหนองมนท่านต้องเดินเท้าไปไกลด้วยเดี๋ยวจะไม่ทัน พระจรัญก็ลุกทะลึ่งพรวดพราด ลิ้วไปหาหลวงพ่อช่อเลย หลวงพ่อท่านก็บอกอ้าวเข้ามาด้วยเว้ย จะได้สึกให้รู้แล้วรู้รอดไปเดี๋ยวจะไปธุระแล้ว หลวงพ่อครับวันนี้ผมไม่สึกแล้วครับรอวันหลังก็ได้ครับวันนี้นิมนต์หลวงพ่อไปฉันเพลก่อน อ้าว แล้วก็นี่เว้ยเสียเวลาแท้ๆเชียว สมภารเทน้ำมนต์สึกจากบาตรเททิ้งเลย หันไปคว้าย่ามกับตาลปัตรเดินลงจากกุฏิไปกิจนิมนต์ หลวงพ่อจรัญก็กลับมากุฏินั่งนึกไปนึกมาสึกที่นี่เลิกไม่ดีซะแล้วทำอุปัชฌาย์อารมณ์เสียเนี่ย ไปสึกที่อื่นก็ได้ ว่าแล้วท่านก็เอาไตรจีวรใส่กระเป๋าใบหนึ่ง เสื้อผ้าคารวะใส่กระเป๋าอีกใบหนึ่ง หิ้วร่องแร่งร่องแร่งมาลาหลวงพ่อช่อ เพื่อจะเดินทางไปสึกที่อื่น <laughs> หลวงพ่อช่อท่านก็อวยชัยให้พรไปจะไปสึกที่ไหนก็ไป เพราะหลวงพ่อช่อเองก็ไม่อยากจะสึกให้พระจรัญเหมือนกัน การศึกษาทางด้าน พระธรรมวินัยเนี่ย วิปัสสนากรรมฐาน คล่องท่านสอบนักธรรมโทได้ที่วัดแจ้งพรหมนคร เสร็จแล้วท่านก็ออกธุดงค์ไปตามป่าตามเขาสถานที่ต่างๆหาความรู้เพิ่มเติม ไปเรียนวิชาเกี่ยวกับช้าง คาถาอาคมปราบช้างกับพระครูนิวาสธรรมขันธ์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพอำเภอตะคลีจังหวัดนครสวรรค์ ไปศึกษาเรื่องการทำเครื่องรางของขลัง น้ำมันมนต์ อันนี้ไปศึกษากับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดอยุธยา หลวงพ่อสนั่นวัดเสาธงทองจังหวัดอ่างทองแล้วก็หลวงพ่อจาด วัดบางกระเบา ไปศึกษาทางด้านสมถกรรมฐานกับหลวงพ่อสดจันทสโรวัดปากน้ำภาษีเจริญ ศึกษาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานกับท่านเจ้าคุณอาจารย์พระราชสิทธิมุนีวัดมหาธาตุกรุงเทพ ศึกษาพระอภิธรรมกับพระอาจารย์เตชินซึ่งเป็นชาวพม่าอยู่ที่วัดระฆัง ศึกษาเรื่องการดูหมอการพยากรณ์จากสมเด็จพระสังฆราชวัดสะเกศ แล้วก็ศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้วิทยาศาสตร์ทางจิตกับอาจารย์พันเอกชมสุขันธรัตน์นะ ทีนี้วิชาที่ท่านโด่งดังมาก จนกระทั่งทุกวันนี้ ใช้อยู่ทุกวันนี้ที่วัด อัมพวันนี่ก็คือสติปัฏฐานสี่ นะ ท่านเรียนมาจากไหนครับ เมื่อปี 2496 พระจรัญได้ยินข่าวว่ามีพระรูปหนึ่งอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น สอนวิชายืดเหรียญได้ ท่านก็เดินทางไปเสาะแสวงหาก็ไปพบกับอดีตผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่ง พระจรัญก็สอบถามผู้ใหญ่บ้านก็เล่าให้ฟังว่า ตัวเนี่ยได้รับ กล่องใส่ยาสูบเป็นทองเหลืองซึ่งเป็นมรดกตกทอดมา โดยได้รับพระราชทานมาจากในหลวงรัชกาลที่ 6 ในกล่องนี้มีเหรียญซ่อนอยู่ก้นกล่องหนึ่งเหรียญแต่ตอนนั้นยังไม่รู้ จนกระทั่งได้พบพระรูปหนึ่งมาปักกลดใต้ต้นไทรใหญ่กลางทุ่ง ซึ่งพระรูปนี้จะมาปักกลดที่เนี่ย1 เดือน ทุกปี ท่านจะมาราวๆเดือน3เดือน4ตัวเองเห็นพระรูปนี้ตั้งแต่ อายุได้8 ขวบ แล้วท่านก็ให้กินข้าวก้นบาตร ตัวเองก็ไปพบท่านทุกปีท่านก็มาทุกปี จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยเขาอายุ84 ปีแล้ว พระรูปนี้ นั่งหลับตาไม่เคยพูดกับใคร ญาติโยมไปหาท่านก็ไม่พูดด้วย แต่ว่าวันนั้นน่ะ ท่านพูดกับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบอกว่า โยมมีของดีในกล่องยา ให้เอาไปบูชาลูกหลานจะได้อยู่เย็นเป็นสุข เพราะว่าเป็นเหรียญพระราชทานให้แก่ผู้ใหญ่และกำนันดีเด่น ปกป้องคุ้มครองแก่ราษฎรให้อยู่ดีกินดี พอกลับมาผู้ใหญ่ก็เลยเปิดกล่องยาดูพบเหรียญซ่อนอยู่ใต้กล่อง ในเหรียญมีเลข3ตัวลูกหลานเอาไปแทงหวยถูกติดต่อกัน3 งวดเลย ลือกันปากต่อปากทีนี้จากคืบเป็นศอกจากศอกเป็นวา เสร็จแล้วพระจรัญฟังผู้ใหญ่เล่าอย่างนั้นก็ขอให้ผู้ใหญ่พาไปพบพระรูปนั้นห่างจากป่าไป4 กิโลเมตร หลวงพ่อจรัญไปพบพระรูปนั้นท่านนั่งสมาธิหลับตาอยู่ใต้ต้นไทรกลางทุ่ง พระจรัญก็ไปกราบและขอเรียนวิชายืดเหรียญ แต่ท่านไม่ตอบกลับนั่งเฉยๆเมื่อพระจรัญถามเรื่องธรรมะและการปฏิบัติ ท่านก็ตอบว่า สติปัฏฐานสี่ระลึกชาติได้รู้กฏแห่งกรรมเกิดปัญญาแก้ปัญหาได้ พระจรัญก็ขอให้ท่านสอนสติปัฏฐานสี่ แต่ท่านบอกว่า รอให้อายุ45 ปีก่อนแล้วค่อยพบกัน พอหลวงพ่อจรัญอายุครบ45 ปีธุดงค์ไปในป่าดงพญาเย็นเพื่อจะพบหลวงพ่อในป่าตามสัญญา ดงพญาเย็นเป็นป่าดงดิบอยู่ในอาณาเขตเขาใหญ่กินเนื้อที่2 จังหวัดคือสระบุรีและนครราชสีมา หลวงพ่อในป่านี้ท่านก็สอนวิธีเจริญสติปัฏฐานสี่ ว่าการกำหนดกายกำหนดเวทนากำหนดจิตกำหนดธรรมนะ ใช้เวลาในการเรียน1 ปีเข้าใจแจ่มแจ้งด้วยตัวเองก็นำหลักคำสอนมาสอนให้ญาติโยมศิษยานุศิษย์ที่วัดอัมพวันจากวันนั้นมาจนกระทั่ง ถึงปัจจุบัน เรื่องของหลวงพ่อจรัญยังไม่จบนะครับเดี๋ยวพักสักครู่แล้วจะเล่ากรรมที่เกิดกับหลวงพ่อเมื่อตอนหลวงพ่อมีอายุมากแล้ว สักครู่ครับ หลวงพ่อจรัญท่านเล่าว่าวันหนึ่งท่านต้องไปเยี่ยมคนคุ้นเคยกันที่สุขศาลา มีญาติโยมขอร่วมเดินทางไปด้วยจนเต็มคันรถ แต่ว่าสติของท่านเตือน ท่านว่าถ้าพาคนอื่นไปด้วยนี่ต้องตายหมด หลวงพ่อก็เลยออกอุบายหลอกล่อไม่ให้คนพวกนั้นไปด้วย โดยจ้างรถแล้วก็ไปกับคนขับเพียง2 คน ระหว่างเดินทางกลับนี่ฝนตกหนักถนนลื่นมากช่วงโค้งวัดคูนี่รถวิ่งมาได้ความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงปรากฏว่ารถเกิดเสียหลักหมุน 5-6 ครั้งแล้วพลิกคว่ำ8 ตลบ หลวงพ่อดิ้นคลุกคลักอยู่ในรถอะ ศีรษะถูกกระแทกทั้งข้างบนข้างล่าง รถพังหมดทั้งคัน พอดีมีรถคันอื่นผ่านมาก็จอดช่วยโดยเอาชะแลงงัดแล้วก็นำตัวออกมา หลวงพ่อนอนรักษาตัวที่วัดไม่ได้ไปหาหมอนะต้องปวดแสบปวดร้อนผิวหนังถลอกไปทั้งตัวเป็นเวลา6 เดือน ทรมานเป็นอย่างยิ่งหลวงพ่อก็เจริญกรรมฐานแผ่เมตตาขออโหสิกรรมแก่เต่า เพราะว่าที่ทำไปเพียงต้องการเงิน1 บาท เอาเต่าไปต้ม เสร็จแล้วท่านก็ต้องมาโดนน้ำร้อน ที่รถนั่นแหละ ลวกไปทั้งตัว ปวดแสบปวดร้อนแสนทรมานมาก พอเจริญกรรมฐานแผ่เมตตาอโหสิแล้วอาการก็ทุเลาลง ส่วนกรรมที่ตอนไก่เนี่ยเกิดปี 2501 ตอนที่ท่านได้เป็นเจ้าอาวาสใหม่ๆเป็นโรคลำไส้ปวดกระเพาะมากไส้เริ่มเน่าถ่ายออกมาเป็นเลือดและน้ำเหลืองนานถึง3 ปี เมื่อไปหาหมอที่โรงพยาบาลศิริราชหมอก็ลงความเห็น ให้ทำการผ่าตัดแต่ว่าหลวงพ่อหนีออกจากโรงพยาบาลซะก่อน ขณะอยู่วัดนี่ต้องฉันน้ำทีละหยดแสบท้องทรมานมาก ต่อมาลูกศิษย์มาเยี่ยมก็เอายาผีบอกมาให้ โดยนำเกลือ3 กรัมไข่ไก่15 ฟองโดยใช้แต่ไข่ขาวนำมาใส่หม้อดินต้มจนเป็นเกลือสตุ แล้วก็ให้ฉันทีละช้อนแล้วก็ดื่มน้ำตาม พอเกลือตกถึงท้องก็ปวดแสบปวดร้อนมากปวดจนสลบไปพอฟื้นขึ้นมาปรากฏว่าอาการปวดท้องหายเป็นปลิดทิ้ง ผลกรรมยังไม่หมดเพียงแค่นี้ต่อมาหลวงพ่อเดินทางไปนครศรีธรรมราชด้วยรถไฟ เมื่อถึงสถานีชุมพรนี่ไส้ติ่งหลวงพ่อเกิดแตกหลวงพ่อสลบไปแต่ว่าท่านกำหนดจิตหายใจทางสะดือ อยู่ในท่าสมาธิทุกคนก็คิดว่าหลวงพ่อมรณภาพแล้ว หลวงพ่อแข็งใจจนถึงสถานีชะอวดเดินไปจนถึงบ้านพักตำรวจแต่ว่าหลวงพ่อไม่ยอมไปโรงพยาบาล ท่านตั้งจิตอธิษฐานพ่อไก่แม่ไก่เอ้ยเจ้าจงมารับเมตตาจากข้าพเจ้า ตอน ที่ จับเจ้าตอนในยามนั้นไม่ได้เจตนาให้เจ้าตาย เป็นเพราะไม่ได้ศึกษาให้ถ่องแท้ซะก่อน ถ้าข้าพเจ้ารอดตายจะทำกรรมฐานไปให้จงอย่าจองเวรจองกรรมกับเราเลยให้อภัยเราเถอะ พอสิ้นคำอธิษฐานก็อุจจาระปัสสาวะไหลออกมาทั้งเลือดทั้งหนอง หมอให้น้ำเกลือแล้วก็ฉีดยาให้คืนนั้นหลวงพ่อทำกรรมฐาน พวกเราวิญญาณไก่พากันมาเต็มห้องไปหมดแล้วก็บอกหลวงพ่อว่านี่เป็นท่านนะถ้าไม่ใช่ท่านเนี่ยจะเอาให้ตาย หลังจากนั้นหลวงพ่อก็หายเป็นปกติ ทีนี้ กรรมที่หักคอถลกหนังหัวนกแล้วก็กินข้าวที่จะถวายพระเนี่ย วันหนึ่งสติของหลวงพ่อบอกว่าวันที่14ตุลา2521เวลาเที่ยง45นาทีหลวงพ่อจะมีอุบัติเหตุคอหักตายหมดอายุขัย ท่านก็เรียกประชุมคณะกรรมการวัดแล้วก็บอกว่าจะสละตัวจากเจ้าอาวาสเพื่อขอลามรณภาพ แล้วก็ถึงวันที่14ตุลาคมหลวงพ่อจะเดินทางไปประชุมเจ้าคณะอำเภอ ที่วัดกวิสรารามจังหวัดลพบุรี รถออกเวลาเที่ยง 35 นาที พอขับออกมารถของหลวงพ่อประสานงากับรถของบริษัททัวร์อย่างเต็มแรง ตัวหลวงพ่อพุ่งทะลุกระจกรถกระเด็นออกไป20 วาแล้วตกลงมาที่หน้าบ้านนายเชาซึ่งเป็นโรงงานทำอิฐ คอหักพับมาอยู่ที่หน้าอกหนังศีรษะเปิดจากหน้าผากไปถึงท้ายทอยเลือดเต็มปากเต็มคอหอยหูไม่ได้ยิน หลวงพ่อพยายามตะโกนให้คนช่วย พอดีมีตำรวจ เขาผ่านมาพบก็อุ้มหลวงพ่อใส่รถขนอิฐของนายเชานำหลวงพ่อส่งโรงพยาบาลรถขนอิฐไม่มีเบาะนั่ง หม้อน้ำรถก็ไม่มีฝาปิดใช้แต่ผ้าอุดแทนแล้วก็อยู่ตรงก้นหลวงพ่อพอดี ระหว่างทางไปโรงพยาบาลอยู่ๆน้ำในหม้อรถก็พุ่งขึ้นมาน้ำเดือดเดือดนั้นลวกใส่หลวงพ่อตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ต้องทนทุกข์ทรมานไปตลอดทาง เมื่อไปถึงโรงพยาบาลเอ็กซเรย์ปรากฏว่ากระดูกคอหักหมอบอกให้ญาติโยมเตรียมจัดงานศพหลวงพ่อ แต่ ขอนำหลวงพ่อไปห้อง ICU ก่อนเพื่อเย็บแผลล้างเลือด ท่านนอนบนรถเข็นโรงพยาบาลโดยไม่มีหมอนรอง มีบุรุษพยาบาล2 คนเป็นคนเข็น หลวงพ่อรู้ตัวว่าต้องตายแน่ก็ยกมือขึ้นเหนือหัวแล้วก็พูดว่าด้วยเดชะบุญกุศล ท้าวเวสสุวรรณเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ถ้าข้าพเจ้าใช้หนี้กรรมในโลกมนุษย์หมดแล้วยินดีที่จะไป ถ้าข้าพเจ้ายังใช้หนี้กรรมไม่หมดขอให้ข้าพเจ้ากลับมาแก้ตัวสร้างกรรมดีใช้หนี้ให้หมดก่อน ถ้าหมดแล้วข้าพเจ้าจะไม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก พอสิ้นคำอธิษฐานหลวงพ่อปรากฏว่าบุรุษพยาบาลเข็นรถไปตกร่องประตูเหล็กกระแทกอย่างแรงจากแรงกระแทกทำให้กระดูกคอหลวงพ่อติดกันขึ้นมา หลวงพ่อก็ฟื้นคืนสติ ต่อมาทางโรงพยาบาลได้ส่งหลวงพ่อเข้ารับรักษาที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์กรุงเทพ ในระหว่างการรักษาก็ใช้เฝือกพันที่บริเวณคอ หลังจากกลับจากโรงพยาบาลหลวงพ่อต้องทนทุกข์ทรมานแสนสาหัสกว่า50 วัน จะดื่มน้ำก็ต้องหยดด้วยหลอดกาแฟเวลาฉันข้าวก็ใส่เข้าข้างๆปากพูดก็ไม่ได้ เวลาฉันก็ต้องป้อนไม่สามารถจะฉันเองได้ ก็เลยนึกถึงคำของยาย เพราะไปกินข้าวที่ยายให้ไปถวายพระตอนเด็กๆกันนะ เอาไปกินหมดไม่ให้พระ ยายบอกว่าเอ็งต้องเป็นเปรตปากเท่ารูเข็ม หลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ตั้งปณิธานแน่วแน่ว่าจะสร้างคนโดยการให้การศึกษาอบรมและสอนวิปัสสนากรรมฐาน การสร้างคนแทนการสร้างวัตถุ ท่านเริ่มสอนวิปัสสนาให้แก่ญาติโยมและศิษยานุศิษย์ที่วัดอัมพวัน ตั้งแต่พ.ศ. 2500 ปีที่ท่านดำรงตำแหน่งเจ้าวาด ทำให้วัดอัมพวันเจริญรุ่งเรืองมาก เริ่มจากการที่ท่านสร้างศาลาปฏิบัติธรรมสร้างห้องน้ำ500 กว่าห้อง เพราะว่ามีผู้เข้าปฏิบัติธรรมทั้งที่เป็นภิกษุสามเณรแม่ชี อุบาสกอุบาสิการวมถึงนักเรียนนิสิตนักศึกษาด้วยรวมแล้วนับแสนคน กำเนิดศูนย์ปฏิบัติธรรมเวฬุวันหลวงพ่อปรารภว่าเราได้ของดีมาจากขอนแก่น หมายถึง อาจารย์ที่สอนกรรมฐานเรื่องสติปัฏฐานเนี่ย เราจะนำของดีกลับไปคืนมอบให้กับชาวขอนแก่นนะท่านก็เกิดมีศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนเวฬุวันขึ้น ที่บ้านเขาเรียกบ้าน ซัมจาน ตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองขอนแก่นปลูกสร้างมาตั้งแต่ปี 2536 มาจนกระทั่งทุกวันนี้ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเวฬุวันกลายเป็นศูนย์กลางการอบรมพัฒนาจิตให้แก่นักเรียนนิสิตนักศึกษาข้าราชการประชาชนและพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่า หลวงพ่อไม่เคยหยุดที่จะทำให้ศูนย์ปฏิบัติธรรมเวฬุวันเจริญ แล้วก็ให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกศิษย์ทั้งทางด้านถาวรวัตถุสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่พักที่สะอาดน้ำไฟ บุคคลหว่านพืชเช่นใดย่อมได้รับผลอย่างนั้นทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่วเวรกรรมนั้นมีจริง เราทำกรรมอันใดไว้ดีหรือชั่วไม่เว้นเศรษฐีหรือยาจก เราก็จะต้องรับผลกรรมนั้น นี่ก็คือเรื่องของ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม วัดอัมพวันอำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ ขอเชิญท่านทั้งหลายร่วมทำบุญกับอาจารย์ยอดในการสร้างแผ่นบันทึกเสียงเรื่องกฏแห่งกรรมและเรื่องเล่าชาวบ้าน ถวายตามวัดวาอารามสถานีวิทยุท้องถิ่นโรงเรียนหอกระจายข่าว และถวายภิกษุสามเณรที่สนใจทั่วประเทศครับติดต่อร่วมบุญกับอาจารย์ยอดหมายเลขโทรศัพท์ 084 643 8770 ครับ 084 643 8770 ครับ